สวัสดีค่ะพี่ลง
สวัสดีครับน้องยุ้ยครับ
นี้นะคะยุ้ยจะพามารู้จักกับแบรนด์ Lonking นะคะ เครื่องจักรที่กำลังมาแรงในตลาดเครื่องจักรกลหนักตอนนี้ค่ะ ใช้งานการแพร่หลายทุกทวีปทั่วโลก
โอ้สุดยอดเลยครับ
ใช่ค่ะพี่ลง
ถ้างั้นเดี๋ยวเรามาแนะนำรถรุ่นนี้กันเลยครับรุ่นนี้ก็จะเป็นนะครับ CDM932NG
NG ค่ะ
นะเป็นรถตักขนาดเล็ก
ค่ะ
ที่เหมาะสำหรับงานเกี่ยวกับร้านค้าวัสดุก่อสร้างก็ดีหรือว่า
โอ้โห
งานเกษตรเล็กๆสามารถใช้ตัวนี้ได้เลย
อือฮึค่ะ ค่ะ น่าจะมีความคล่องแคล่ว
แล้วก็ ใช่มีความคล่องแคล่วแต่ว่าบุ้งกีไม่เล็กนะครับ
ค่ะ โอ้โห หนูเห็นบุ้งกี่นี้กี่คิวคะ2
แน่ ใช่ครับ
คิวไหม
ใช่บุ้งกี2คิวเลยครับตัวนี้ทนทานแข็งแรง
ค่ะ แข็งแรง
ทำจากเหล็กหนาอย่างดี
ค่ะ
ก็คือชุดบุ้งกีจากคลิปก่อนๆเราก็ได้บอกไปแล้วว่าหุ่น robot เชื่อม
ในการผลิต
ใช่ครับเชื่อมทุกจุด
อืมค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นด้านข้างด้านหน้าก็คือเป็น robot ทั้งหมด
มั่นใจในสายการผลิตได้อือฮึ
ใช่มั่นใจในสายการผลิตได้นะ และอีกอย่างหนึ่งตัวนี้สามารถเปลี่ยนบุ้งกี
ค่ะ ค่ะ
มาใช้งาแบบพกดิฟก็ได้เพื่อตักชิ้นงานที่ว่าเป็นพาเลทขึ้นรถสูงๆนี่สามารถถอด
อ๋อ เปลี่ยนง่ายเปลี่ยนยากเปลี่ยนง่ายไหม
ใช่เปลี่ยนง่ายมากเลยครับก็คือคนขับคนเดียวสามารถนั่งบังคับบนรถได้เลย
เปลี่ยนง่ายใช่ไหมคะ อ๋อ
ก็คือถอดสลักโดยอัตโนมัติปุ๊บแล้วก็ไปเสียบงาที่จะใช้ยกชิ้นงานขึ้นรถ6ล้อได้
ค่ะ เท่ากับว่าคือรถคันนี้อเนกประสงค์จริงๆนอกจาก
ใช่อเนกประสงค์เหมาะ
จะตักแล้วยังสามารถเปลี่ยนเป็นงายกได้นะ โอเคค่ะ
ยกได้ครับผม
แค่นี้ก็จึ้งมากๆเลยค่ะพี่ลง
ใช่ครับ แล้วน้องยุ้ยรู้ไหมครับรถคันนี้มีน้ำหนักอยู่ที่เท่าไหร่ครับ
เท่าไหร่คะ
อยู่ที่ 5,600 กิโลกรัม
อืมค่ะ
น้ำหนักบรรทุกอยู่ที่ 1,500 กิโลกรัม แล้วก็ตัวเครื่องยนต์อยู่ที่
ค่ะ
90 แรงม้า
โอ้โหกำลังดีเลยค่ะ
ใช่ครับกำลังดีตัวนี้เราทำการผลิตอะไหล่เองด้วยนะ
แน่นอนค่ะ พี่ลงรู้ไหมคะว่า Lonking มีโรงงานผลิตขนาดใหญ่ มีเนื้อที่รวมมากกว่า 3.3 ล้านตารางเมตร ที่มีการจดทะเบียนในตลาดหลักทรัพย์ฮ่องกง เป็นบริษัทที่มีสถานะแข็งแกร่ง มีความน่าเชื่อถือแน่นอนค่ะ
ครับแล้วเราก็จะมาเจอชิ้นส่วนต่อไปนะครับก็จะเป็นในส่วนของยางนะครับ
ค่ะ โอ้ ขนาดเท่าไหร่คะพี่ลง
ยางของเรานี่จะอยู่ในที่ขนาดนี้ครับดูตรงนี้ครับ 1670 ทับ 20นะครับ
อ๋อค่ะ สังเกตง่ายๆเลยเนาะ
สังเกตง่ายๆเลยครับตัวนี้จะเป็นยางที่แข็งแรงทนทานสามารถใช้งานได้ยาวๆเลยครับตัวนี้
ค่ะ ค่ะ ใช่ ใช้กันยาวๆไปเลยค่ะพี่ลง ค่ะ
ในชิ้นส่วนต่อไปก็คือนี่ครับเครื่องยนต์
จ้า
ของเราจะเป็นเครื่องยนต์
โอ้
Direct Injection เป็นเครื่องยนต์ของยูเนยนะครับ
ค่ะ เป็นเครื่องยนต์ที่ ดูแลรักษาง่ายใช่ไหมค่ะ
ใช่ดูแลรักษาง่ายแล้วก็มีเทอร์โบในตัวมีระบบอัดอากาศมีเทอร์โบครับผม
โอ้ ค่ะ ค่ะ
ระบบเกียร์ก็จะเป็นเกียร์ของโรงงาน
ค่ะ
Lonking ประกอบขึ้นเอง
โอ้พี่ลงไม่ใช่แค่เกียร์นะคะ
อ๋อ
ทางโรงงาน Lonking นะคะยังมีการผลิตชิ้นส่วนส่วนประกอบแล้วก็อะไหล่ส่งกำลังหลักนะคะไม่ว่าจะเป็นมอเตอร์สวิงมอเตอร์ตัวเดินค่ะปั๊ม main control valve กระบอกไฮดรอลิกค่ะ
และส่วนประกอบอื่นๆอีกมากมายค่ะ
มีการใช้เทคโนโลยีที่ทันสมัยใช้หุ่นยนต์และเครื่องจักรในการผลิตตั้งแต่ต้นจนจบมีวิศวกรผู้เชี่ยวชาญจากประเทศญี่ปุ่นนะคะควบคุมการผลิตแล้วก็ยังผลิตอะไหล่ OEM เพื่อส่งออกให้โรงงานรถขุดรถตักยี่ห้ออื่นด้วยนะคะ
โอ้เรียกได้ว่าครบวงจรจริงๆเลยนะครับ
ใช่ค่ะพี่ลง เพราะฉะนั้นนะคะมั่นใจได้เลยว่าไม่ต้องกังวลเรื่องอะไหล่ของ Lonking อย่างแน่นอนเพราะอะไหล่ได้มาตรฐานหาอะไหล่ทดแทนได้ง่ายทันความต้องการของลูกค้าอย่างแน่นอนค่ะ
ครับเดี๋ยวเรามาต่อกันที่ระบบเบรกครับเบรกดิสนะครับ4 ล้อเป็นแบบแห้งแล้วก็จะเป็นระบบระบายความร้อนของน้ำมันไฮดรอลิกก็จะเป็น
ค่ะ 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 ตรงนี้
oil cooler จะอยู่ด้านนี้ด้านหน้า
ค่ะ อือฮึค่ะ
ด้านในก็จะเป็นหม้อน้ำ
ค่ะ
เพื่อระบายความร้อนของน้ำในเครื่องยนต์
อ๋อค่ะ
แล้วก็สวิตช์ก็จะมีสวิตช์ตัดไฟ
ค่ะ
ของแบตเตอรี่ตัวนี้จะเป็นห้องแบตเตอรี่ก็
ค่ะ
จะมีแต่
ค่ะ
เตือนเวลาเราทำงาน
อืมค่ะ
เพื่อความปลอดภัยเวลาที่เราทำงานกลางคืนก็จะมีด้านบนนี่ไฟส่องสว่าง
อือฮึ ค่ะ
ช่วยให้เราทำงานได้อย่างปลอดภัยแล้วน้องยุ้ยเห็นด้านบนไหมครับนี่ตัวนี้
ค่ะ โอ้ค่ะค่ะ
จะเป็นกรองอากาศ
อืม
ที่สามารถกรองไม่ให้เศษฝุ่นเศษหินเศษดินเข้าไปในกรองอากาศของอีกตัวหนึ่งอยู่ด้านในจะมีตัวนี้เป็นตัวดักตัวแรก
ค่ะ ค่ะ
เพื่อ
อือฮึ
ให้ฝุ่นเนี่ยเข้ามาในกรองอากาศได้น้อยลงเพื่อยืดอายุการใช้งานของกรองอากาศแล้วก็อะไหล่
ค่ะ อืม โอ้โฮเรียกได้ว่าไม่ธรรมดาเลยค่ะรุ่นนี้และที่สำคัญก็คือตัวกรองอากาศมันสามารถยืดนะคะระยะเวลาในการใช้งานได้ดีขึ้นนะคะอืม
ใช่ครับ จริงครับ ครับเดี๋ยวเรามาตามกันที่ห้องคนขับนะครับสำหรับห้องคนขับก็จะมีนะครับหน้าจออยู่ด้านหน้านะครับเป็นจอสีตัวนี้เลย วิทยุบลูทูธก็จะอยู่ด้านนี้นะครับใกล้มือคนขับสามารถที่จะอำนวยความสะดวกและชุดด้านหน้าก็จะเป็นชุดปุ่ม control ไม่ว่าจะเป็นไฟปัดน้ำฝนแล้วก็ไฟฉุกเฉินจะอยู่ด้านหน้าใกล้มือคนขับระบบเกียร์ก็จะเป็นเกียร์เดินหน้า2 speed หลัง2 speed ก็จะไปอยู่ตรงนี้จอยสติ๊กเป็นจอยสติ๊กที่ใช้ควบคุมการทำงานได้นิ่มนวลสามารถถอดบุ้งกีหรือว่าเปลี่ยนเป็นอุปกรณ์เสริมจะอยู่ใกล้มือเราคนขับสามารถทำงานคนเดียวได้เลยเปลี่ยนอุปกรณ์ได้เลยภายในห้องคนขับ เป็นไงบ้างครับสำหรับห้องคนขับของเรา
โอ้โห เรียกได้ว่าครบครันจริงๆนะคะ พี่ลงรุ่นนี้นะคะ พี่ลงรู้ไหมคะว่าดีขนาดนี้ทางประเทศไทยนะคะ มีการนำเข้าโดยบริษัทอินฟราแมทจำกัดเจ้าแรกเจ้าเดียวที่นำเข้าอย่างเป็นทางการค่ะ
ครับผม
ค่ะพี่ลงและท่านใดสนใจนะคะ Lonking พร้อมบริการลูกค้าทุกซอกทุกมุมทั่วประเทศ เพราะเรามีสาขาคอยให้บริการอยู่ทั่วประเทศ ดูแลโดยช่างผู้มากประสบการณ์ และผู้เชี่ยวชาญพร้อมให้คำปรึกษา 24 ชั่วโมง เพราะฉะนั้นเรื่อง service ออกรถกับทาง Lonking สบายใจหายห่วงแฮชแท็กเลยค่ะว่ารวดเร็วทันใจ
ครับแล้วเราจะติดต่อได้ทางไหนครับน้องยุ้ยครับ
ช่องทางนี้เลยค่ะพี่ลงติดต่อมาได้ที่เบอร์ 088-962-6644 ทาง LINE แอดค่ะ Lonking TH นะคะ ช่องทาง Facebook ค่ะ LonkingThailand ค่ะ เราพร้อมรับทุกเงื่อนไขอนุมัติไวแน่นอนค่ะ